ผู้ใดที่ใส่ใจก็อุตสาหะกันหน่อย
ย้ำยืนยันเท่านั้นอาตมาพูดให้ฟังว่าชัดเท่านี้นี่นะเป็นผู้ที่เหมือนกับทำของลึกให้ตื้นเป็นของความให้หงายขึ้นมาชัดอย่างเงี้ยมีที่ไหนพูดกันชัดๆอย่างงี้พูดกันกลงๆเงี้ยชัดๆเงี้ยเอาไม่เอาก็ไม่ได้บังคับอะไรแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่เรียกว่าบังคับหรือว่างองอนหรือว่าเล่เล่หลอกเล่เหลี่ยมอะไรกันไม่พูดกันกลงๆเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ใส่ใจก็อุตสาหะหน่อยเพราะพวกเรานี่ก็ขอบอกย้ำยืนยันว่าพวกเรามันเนยยบุคคล ปางนี้อยู่กับอาตมาเนี่ยอาตมาไม่ใช่ผู้ยิ่งผู้ใหญ่ที่จะมีบารมีแม้ว่าพูดเทศสองคำก็เป็นพระอรหันต์พูดสี่คำก็เป็นพระอรหันต์พูดเทศสองกันก็เป็นพระอรหันต์นี่พูด200กันแล้วยังไม่กระดิกหูเลย นะมันก็ได้แค่นี้บารมีพวกเราเนยยบุคคลนี่ไม่ใช่พูดเล่นนะพวกคุณก็อุตสาหะวิริยะหน่อยภาคเพียรหน่อย จะตายกันทางเนี้ยดีกว่าที่จะไปตายในทางที่ไม่เข้าท่าถ้าคุณจะมีอายุ1วัน ที่สร้างกุศล ดีกว่าคุณที่จะมีอายุ100ปี ที่จะเป็นเน่าก็อยู่ในอกุศลหรือโลกียะถ้าคุณยิ่งอยู่ในหมู่นี้1วัน1นาทีก็ยังดีเสียกว่าอยู่100ปีในโลกียะ ถ้าอยู่ในเมืองโลกุตระนี่1วันไม่ดีกว่าหรือ คุณมีชีวิตสมมุติว่าพรุ่งนี้คุณตายคุณมีชีวิตอยู่นี่1วันยังดีสักกว่าแต่ถ้าคุณอยู่ได้มากกว่านั้นล่ะ อ้าวก็ยิ่งดีกว่าใหญ่ที่โอ้เราอยู่ไปได้ตั้ง2วันแล้วอยู่ในโลกุตระภูมินี้อยู่ในเมืองพรหมนี้ในเมืองพระนี้5วันแล้วปีหนึ่งแล้ว5ปีแล้ว ยิ่งกว่านู่นเท่าไหร่เอา100คูณเข้าไปเรื่อยๆ เอา100คูณเข้าไปเรื่อยๆดีกว่าอยู่โลกิยะเท่าไหร่ ใช่ไหม ให้มันตายอยู่อย่างนี้เถอะนะอาตมาไม่ใช่บังคับนะที่พูดเนี่ยอาตมาพูดให้มันหนำใจอ่ะทำไมกันละหล่อแหละหล่อแหละไปโอ้อย่างนั้นคุณเกิดมาอีกกี่ชาติก็อย่างนั้นก็ได้นี่นะ เมื่อไรก็ได้นะเมื่อเอ่ยเมื่อนั้นนะอย่างนั้นน่ะ เมื่อไรมันก็ได้นะอย่างนั้นนะเมื่อไรก็ได้จะไปเป็นอย่างนั้นนะ แต่อย่างนี้นะมันบุญแล้วนะมันมีอย่างนี้คุณว่าไหม มีสังคมอย่างนี้มีหมู่อย่างนี้มีดูกันอย่างนี้มีคนมาจำจี้จำชัยอย่างนี้อยู่กันอย่างนี้รักษาผลประโยชน์ของเราอุ้ยเนี่ยจะตกจะหล่นจะร่วงอะไรก็เขี่ยวก็เข็นเรียกมาพูดมาว่า ให้รู้ตัวให้เปลี่ยนแปลงแก้กลับ ขนาดนี้อย่างนี้แล้วอาตมาได้บาทได้เบี้ยอะไรจากคุณ นี่ไม่ใช่ทวงบุญทวงคุณนะ ใช่ไหมแต่มีกระจายอาตมาไม่เอาหรอกบาทเบี้ยจากคุณอยากให้คุณดีคุณได้ดีนะมุทิตาแล้ว สบายแล้วมุทิตาแล้ว ยินดีด้วยที่คุณได้ดี สบายแล้วเท่านี้ จุดหมายปลายทางเท่านี้ ขอเท่านี้ เอาให้ได้เท่านี้ สบาย นะ เอาเราวันนี้ก็พูดว่าอาตมาเทศวันนี้ไม่ได้เทศเหมือนอย่างทุกวันวันเสาร์วันอาทิตย์นี่เทศกว้างๆเอาสังคมเกี่ยวกับสังคมนอกมาพูดวันนี้เจาะเข้าไปหาจิตวิญญาณเจาะเข้าไปหาเนื้อของธรรมะอะไรขนาดต้องเปิดตำราว่ากันเลยวันนี้มันพอดียังไงไม่รู้นะก็คิดว่าเลยเวลามาแล้ว 6-7 นาทีก็ยังตาแป๋วกันดีหลับไปบ้างงกก็มีนะแต่นิดหน่อยนะแต่ตาแป๋วกันมากกว่างกก็เอาละสมควรแก่เวลาอ่ะพอ